ข่าวล่าสุดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ สิบสี่ ตุลาคม โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเช้านี้ขอเสนออะไรยังไงเมื่องานนี้ทางด้านของฝั่งเมอริสันเชื่อว่าแรชฟอร์ดหมดเวลากับผีในครั้งนี้เพิ่มเติมแล้ว โดยคริสตันเมอริสันของสกายสปอร์ตเชื่อว่าเวลาของมาคัสแรชฟอร์ดกับแมนยูเนี่ยจะหมดลงแล้วแม้ว่ามีสัญญาเหลืออยู่กับสโมสรอีกประมาณกว่า สอง ปีก็ตามทีโดยปัจจุบันแรชฟอร์ดกำลังถูกยืมตัวไปอยู่กับบาร์เซโลนาซึ่งก็มีออปชั่นในการซื้อขาดเมื่อสิ้นสุดฤดูกาลโดยสัญญาของเขากับโอลด์แทฟฟอร์ดจะหมดลงในช่วงปี สองพันยี่สิบแปด ในครั้งนี้ เขาพูดออกมาอย่างตรงไปตรงมานะฮะว่าเขานั้นพูดถึงสภาพแวดล้อมที่ไม่สม่ำเสมอของฝั่งแมนยูเมื่อซึ่งเขาเองนั้นรู้สึกว่าไม่ได้ดึงเอาสิ่งที่เรียกว่าดีสุดในตัวนั้นออกมาในครั้งนี้ ซึ่งรอบดาเซสจากสกายสปอร์ตนิวกล่าวขณะที่ประเมินสถานการณ์ของแรชฟอร์ดในครั้งนี้ โดยมีการเปลี่ยนแปลงมากมายที่แมนยูทั้งในแง่ของบุคลากรและก็วิธีการเล่นที่พวกเขาต้องการในเวลานี้ เหล่านั้นรู้ดีว่านี่เป็นช่วงเวลาของแรชฟอร์ดที่แมนยูนะ เป็นมุมมองที่เป็นกลางเกี่ยวกับช่วงเวลาที่ค่อนข้างจะยากลำบาก เขายังคงมีสัญญาอยู่ สอง ปีหลังจากที่ถูกยืมตัวไปบาร์เซโลนาตลอดทั้งฤดูกาล บาร์เซโลนานั้นมีออปชั่นในการซื้อตัวเขาหลังจากที่เราได้ยินมาพวกเขาเองนั้นจะไม่พิจารณาเรื่องนี้จนกว่าที่จะจบฤดูกาล ซึ่งคารินสตันเมอริสันให้สัมภาษณ์กับสกายสปอร์ตบอกนิวส์บอกว่าสโมสรอาจจะคิดแบบนั้น แต่แรชฟอร์ดนั้นไม่คิดแบบนั้น บางทีเวลาของเขาอาจจะหมดลงในครั้งนี้ไปแล้วก็เป็นได้ เขายังคงมีเวลาอีก สอง ปี แต่ผมคิดว่าเขาจะย้ายออกไป เขาเป็นนักเตะที่มีพรสวรรค์สูง และเขากำลังจะปล่อยให้เท้าของตนเองนั้นต้องกลับมาตัดสินกันอีกครั้งว่าจะซ้ายหรือจะขวาดี เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กัน ว่ายังไงกับอนาคตของตนเองนะฮะ แรชฟอร์ดของเรา เรามาดูข่าวต่อมากันครับ มาร์ติเนสตั้งเป้าคืนสนามก่อนอาผีก่อนสิ้นเดือนนะ โดยกันนี้บริซันโดมาร์ติเนสกองหลังของฝั่งแมนยูตั้งเป้าจะกลับมาลงสนามกับทีมชุดใหญ่ก่อนสิ้นเดือนนี้ ซึ่งดาวเตะทีมชาติอาร์เจนตินาต้องพักรักษาตัวนับตั้งแต่ที่ได้รับอาการบาดเจ็บเอ็นไขว้หน้าหัวเข่าฉีกขาดในเกมกับคริสตัลพาเลซเมื่อช่วงเดือนกุมภาพันธ์ เขาคนนี้เข้ารับการผ่าตัดที่ลอนดอนไม่นาน หลังจากนั้นแต่ว่าสโมสรได้ใช้มาตรการฟื้นฟูร่างกายอย่างระมัดระวัง อย่างไรก็ตามผลการสแกนเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยแสดงให้เห็นนะว่าหัวเข่าของเขาอยู่ในสภาพที่ดี และเขาก็กำลังเตรียมตัวที่จะลงซ้อมเต็มรูปแบบกับทีมชุดใหญ่ในช่วงสัปดาห์นี้ มีความหวังจากแนวทางที่อดทน และความพยายามทางกายภาพที่มาร์ติเนสทุ่มเทให้กับโปรแกรมการซ้อมส่วนตัว ว่าดาวเตะไวส์เปรนี้น่าจะมีโอกาสกลับมาลงสนามได้ในเร็วๆนี้ โดยฟอร์มในการซ้อมของเขาเนี่ยจะเป็นตัวกำหนดเลยนะว่าแมนยูและก็รูเบนอาโมริมนั้นจะจัด ท่าอย่างไรกับดาวเตะรายนี้แต่เขาเองกำลังมองไปที่เกมกับไบรตันและก็นอตติงแฮมฟอเรสต์เป็นเป้าหมายสำหรับการที่จะกลับมาของเขาดาวเตะไวท์สเปียร์รายนี้เป็นเสียงสำคัญในห้องแต่งตัวและบางส่วนส่วนหนึ่งก็ของกลุ่มเป็นผู้นำทีมด้วยโดยแหล่งข่าววงในของแมนยูระบุเลยนะว่าเขาเองนั้นมักจะรู้สึกผิดหวังกับความมุ่งมั่นที่จะกลับมาลงเล่นในทีมชุดใหญ่อีกครั้งในช่วงเวลาที่ยากลำบากของรูเบนอาโมริมกุนซือที่อยู่ภายใต้ความกดดันทว่าพวกเขาต้องการทำให้แน่ใจนะว่านักเตะจะกลับมาพร้อมอย่างเต็มที่สำหรับช่วงเวลาที่ยุ่งยากของฤดูกาลในขณะนี้ การกลับมาของดาวเตะทีมชาติอาร์เจนตินาเองนั้นอาจจะเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมสำหรับทางด้านของอาโมริมซึ่งก็กำลังเผชิญกับแรงกดดันที่เพิ่มขึ้นช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาในขณะนี้ก็เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันครับหาเรื่องไงงานนี้แมนยูงานเข้าซะแล้วอาเจนโหวตเบนจามินเชสโก้นะฮะเซ็นสัญญาห่วยสุดในตลาดซัมเมอร์ในขณะนี้เมื่อผีแดงแมนยูเจอข่าวช็อกหลังจากที่ผลสำรวจของ The Athletic ชี้เบนจามินเชสโก้ถูกเอเจนต์นักเตะโหวตให้เป็นการเซ็นสัญญาที่เลวร้ายที่สุดประจำตลาดซัมเมอร์หลังจากที่ย้ายมาจากไลป์ซิกจำนวน เจ็ดสิบสี่ ล้านปอนด์แต่ฟอร์มฝืดก่อนที่จะเริ่มคืนฟอร์มยิงสองนัดติดขณะที่ไมเคิลโอเว่นชี้ยังเร็วเกินไปที่จะตัดสินใจแมนยูหัวจะปวดเมื่อล่าสุดสื่อกีฬายักษ์ใหญ่สำรวจความคิดเห็นของเอเจนต์นักเตะต่อการเซ็นสัญญาที่เลวร้ายที่สุดประจำตลาดช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาซึ่งปรากฏว่าเบนจามินเชสโก้ก็ได้เสียงโหวตมากที่สุดเป็นอันดับที่หนึ่งในขณะนี้โดย The Atlantic จัดสำรวจความคิดเห็นของเอเจนต์นักเตะในการเซ็นสัญญาที่เลวร้ายที่สุดในช่วงซัมเมอร์โดยโหวตเสียงอันดับที่หนึ่งตกเป็นของเชสโก้ดาวยิงทีมชาติสโลเวเนียที่แมนยูดึงตัวมาจากแอร์บาไลซิกเมื่อเดือนสิงหาคมด้วยค่าตัว เจ็ดสิบสี่ ล้านปอนด์โดยเป็นที่เชื่อกันว่า แรกเลยทีเดียวรูเบนอาโมริมนายใหญ่เรดเดวิลเองก็กระหายอยากได้ตัวโอริวัชกินส่วนหน้าทีมแอสตันวิลล่ามาล่าประตู แต่ว่าไม่ประสบผลสำเร็จจึงหันไปหาสตาร์ร่างยักษ์ในวัย ยี่สิบสอง ปี ซึ่งได้คะแนนโหวตอยู่ที่ประมาณ หก แต้ม จากเอเจนต์ทั้งหมด ยี่สิบ ราย หลังจากที่ไม่อาจจะสอยตะข่ายได้เลย ตลอด หก เกมแรกกับทางด้านของฝั่งผีแดง โดยเอเจนต์บางรายเลือกนักเตะมากกว่า หนึ่ง คนในครั้งนี้เพิ่มเติมกันอีกด้วย อย่างไรก็ตามเชสโก้ก็คลำเป้าในครั้งนี้ได้เป็นที่เรียบร้อยในการลงเล่นในเกมพรีเมียร์ลีก สอง นัดหลังก่อนจะเข้าสู่ช่วงเบรกทีมชาติสำหรับทางด้านของอันดับสองได้แก่เจมส์แทรฟฟอร์ดนายทวารเด็กปั้นที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ซื้อคืนมาจากทางด้านของเบิร์นลีหวังให้รับบทโกมือหนึ่งแทนที่แอนเดอร์สันที่ย้ายไปเฝ้าเสาให้กับเฟเดบาเซ่แต่สุดท้ายเรือใบสีฟ้าได้ตัวจานบริจิดอนนารุมา จากปารีสแซงต์แชร์แมงก่อนจะปิดตลาดโดยที่นายทวารอังกฤษได้ผลโหวตสามเสียงโดยสื่อเจ้าดังกล่าวเปิดเผยว่ามีแค่เชสโก้กับเบนฟอร์ชเท่านั้น สองรายที่ได้เสียงโหวตนะฮะจากเอเจนต์มากกว่าหนึ่งรายขณะที่แอนโทนีกับเจดอนซันโชติดโผดังกล่าวเช่นกันจากหนึ่งเสียงโหวตของทั้งคู่ในขณะนี้ส่วนด้านไมเคิลโอเว่นอดีตหัวหอกชื่อดังระบุว่าเร็วเกินไปที่จะตัดสินใจเชสโก้เนื่องจากว่าเขาเพิ่งย้ายมาค้าแข่งกับแมนยูหมาดๆเองนะผมเกลียดที่พิพากษาเร็วเกินไปตั้งแต่ต้นซีซั่นทีมของเขาอาจจะเล่นไปแล้วเจ็ดนัดแต่เขาก็ไม่ได้เล่นเป็นตัวจริงตลอดเจ็ดนัด ผมอยากจะเห็นเขามากกว่านี้ก่อนที่ผมตัดสินใจเขาโดย สอง สาม เกมแรกผมคิดว่าผมไม่แน่ใจในตัวของเขาตอนนี้เขาตั้งหลักได้แล้วและเขาก็ยิงได้สองประตูแล้วและมันสร้างความมั่นใจให้กับเชสโก้ในครั้งนี้เป็นอย่างมากนะแต่ผมเป็นว่างานนี้ก็ถือว่าต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันครับเอาละยังไงเมื่องานนี้ข้อสงสัยของบรูนี่มันคืออะไรกันแน่นะเมื่อเวนบรูนี่ออกมาพูดถึงการขับเคี่ยวแย่งแชมป์พรีเมียร์ลีกเมื่อฤดูกาล สองพันสิบเอ็ด ถึง สองพันสิบสอง ที่ต้องตัดสินใจกันในช่วงนัดสุดท้ายโดยเสี่ยหมูก็แอบสงสัยว่า Queen's Park Rangers เหมือนจะแกล้งปล่อยให้แมนซิตี้ยิงแซงเป็น สามต่อสอง จนคว้าแชมป์ด้วยผลต่างประตูได้เสียเหนือกว่าแมนยูที่บุกเฉือนซันเดอร์แลนด์ หนึ่งต่อศูนย์ ในวันเดียวกันด้วยซ้ำไปนะโดยด้วยการกังขาว่าสองประตูสุดท้ายที่เสีย เสียแพตตี้เคนนี่นายทวารของ คิว พี อาร์ น่าจะทำให้ดีกว่านี้หรือเปล่าไหมและก็สงสัยต่อมาว่าทำไมโจอี้บราตันของทีมทหารเสือราชินีถึงออกลูกเกเรโดนใบแดงแบบโง่ๆในครั้งนั้นโดยควีนส์ปาร์คแรนเจอร์ถึงกับหลับหูหลับตาเตะบอลสาดไปให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ตอนที่โดนตามตีเสมอ สองต่อสอง จนโดนบุกกลับมาและก็เสียประตูทั้งที่น่าจะเก็บบอลไว้กับตัวจนหมดเวลาซะมากกว่าแต่ที่ว่าเคืองที่สุดก็คือทำไมอดีตดาวเตะหงแดงลิเวอร์พูลของคู่แข่งอย่างเชียริสซิเซ่ ถึงไปฉลองกับนักเตะตราเรือสำเภาหลังจบเกมนะเวนรูนี่ก็เรียกว่าตั้งข้อสังเกตว่า คิว พี อาร์ คงอยากจะให้แมนซิตี้คว้าแชมป์แบบเต็มประดาเพราะพวกเขามีอดีตนักเตะของทีมสีฟ้าแห่งเมืองแมนเชสเตอร์ในทีมอีกหลายคนนอกจากโจอี้บราตันแล้วยังมีชอนไรฟิลิปกับพนักของเนดุมโอนูโอรา โดยเมื่อไม่กี่วันก่อนชิริวิสซิเซ่เองก็เพิ่งจะออกมาตอบโต้ในการให้สัมภาษณ์กับนิตยสาร เฟอร์ฟอร์ทู โดยเขาได้บอกว่าอดีตหัวหอกลิเวอร์พูลเผยว่าไอที่ตัวเขาไปฉลองชัยชนะกับนักเตะแมนเชสเตอร์ซิตี้นั้นจริงๆแล้วนั่นคือการไปใจดีกับซามี่นัสรีซึ่งเป็นเพื่อนรักและก็เป็นชาวฝรั่งเศสต่างหากเว้ยแล้วไอที่เห็นว่าหน้าลื่นๆนั้นเจ้าตัวเผยว่าเป็นเพราะมีทีม คิว พี อาร์ ของเขารอดตกชั้นแน่นอนอยู่แล้วเพราะผลเกมการแข่งขันของคู่อื่นเป็นใจให้ ซึ่งฤาษีลูกหนังยังเผยนะว่าถ้าทีมของเขาตั้งใจช่วยให้สำเภาสีฟ้าคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้จริงก็คงไม่ใส่ทีมชุดใหญ่ลงสนามพลางปล่อยให้โดนยิงขาดตั้งแต่แรกไม่ใช่รอจนช่วงนาทีบาปแบบนั้นมันดูเหมือนมีเวสไหนนะนี่ก็เป็นคำคับแค้นใจของเสี่ยหมูจนถึงปัจจุบันนี้และนี่ก็เป็นสรุปข่าวโดยสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงชันครับขอบคุณทุกคนตามรับชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณเป็นอย่างมากนะครับ